สูงต่ำเท่าไหร่ตอนนี้
สุดท้ายนี่พยายามจะตวัดยิงแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
โอ้โหสามดาบครับ
ไม่เห็น
ได้นางฝัน
ดาบแรกนี่เข้าไม่ถึงครับดาบสองเป็น
เท่าไหร่
มันกำลังคำนวณราคาอยู่แน่นอนเลย
อืม
ดาบสามเป็นคนนี้ครับชิชนกครับ
สี่ลูก
นางบอกหนีไปแต่งงานโทรไปก็ไม่รับ
แล้วราคาต่อ
ร้องโวยวายใหญ่เลยลั่นห้องเลย
ต่อแบงคอก
สถิติแล้ว
นางก็บอกทำไมไม่
ต่อ
ไม่รู้อ่ะต่อเท่าไหร่
รับสายวะอย่างเงี้ย
ต่อ
เดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวโทรใหม่ก็ได้
ต่อเท่าไหร่ต่อ ลูกราคาเท่าไหร่
อืม
สองศูนย์สี่
แล้วนางก็บอกว่าพ่อบอกว่าทำไมตื่นเช้า
ลูกนี้ผู้สินเป่าฟาวครับเดชาครับไปดึง
ก็เลยเช้าอะไร
โอ้ไม่ใช่หรอก
ใส่บาร์เนอร์ครับได้รับใบเหลืองไป
นางก็บอกอ้าว ตีสามนี่หว่าคงนอนแล้วแหละป่านเนี้ยอืมนางบอกแบบเนี้ย
พอดูทรูแบงค็อกเดอะซิตี้เนี่ยนครราชสีมามาสด้า
อย่างบ้าเด้อ
เอฟ ซี นี่ดูคึกคักขึ้นเลยนะครับ แล้วเหมือนจะมีสายฝนโปรยปลายลงมาด้วยนะครับเกมที่สนามทรูสเตเดียม
อ๋อ
เซฟพ่อบ้าน
สกอร์ดีเฮ้ยเงี้ยเสมอแล้วเนี่ย ไม่ใช่หรอกเป็นแย่นะ
ไปวิ่งงานแล้ว
โดนะครับก่อนครับจะให้กับโรแบร์ตี้
ที่บวกห้าร้อยนะ
หืม
จะออกลูกนี้ไหมกว้างไกลมาเลยครับ
อะไรนะคะ
ไอ้ยิงปุ๊บไป
ไม่ใช่
เนี่ยแกะแล้วมันได้แค่นี้
กวางตัดเลย
ลิซอนโด
อ่ะ
ไม่ดีครับลิซอนโด
ดีกว่า แต่มันเกิดสองหนึ่ง
เกิดมา
โอ้โหทางฝั่งของทรูแบงคอกยูไนเต็ดนี่
จบแล้วใช่ไหม
เออสองหนึ่ง
ปรึกษากันใหญ่ครับเพราะอย่างที่เรียนครับว่า
แหมราคา
กินไปเลย
ปกเกล้ากรอบโทษไล่ออก
รอ
สกอร์นี่นะ
ไปนี่คือการรับเพื่อทำแผน
ไม่เป็นไรหรอก
เออราคามันน้อย
นี่นะครับดังนั้น
ไม่ไม่น่าตายหรอก
ไม่มีการรับครับแล้วก็ดูว่าจะมี
เพราะว่า
เอาสองเข้า
สำรอง ลงมาแทน
เผื่อแม่งยิง
ถ้าตายอ่ะ
นะครับ
น่าจะไม่ได้อยู่ถึงวันนี้
มาอีกแล้วครับชิดชนกครับ
ไป
จริงๆ
ชิดชนก
แล้ว
มาคนเดียวชิดชนกยังควบอยู่สุดท้ายแอนโทนีอ้าวแล้วยังไงจริงแล้วก็ผู้สินเป่าฟาวครับเป็นชิดชนกแล้วครับไปทำฟาวใส่แอนโทนี
เฮ้ย โอ้
ให้จังหวะจะตัดเข้ากลางครับแล้วแอนโทนีเดนซันสกัดบอลไว้ได้แล้วครับสุดท้ายไปทำฟาวครับทางชิดชนก
ฮอต เติมเล่นราคาเสมอมัน ฮอตบวกสี่ร้อยแปดสิบเออหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบ
ดูครับ
ราคาเสมอนะ
อะไรวะ
ทางเหลี่ยม
เท่าไหร่นะ
สี่สี่สี่แปดศูนย์
นี่แล้วครับ
สี่แปดศูนย์
ใครโอนเงินมา
เอาละ
ต้องเป็นฝ่ายทรูต้องดึงช้าบ้างแล้วครับนำอยู่แล้วก็ผู้เล่น
เขาโอนมาให้เราเลย
ใครโอนเงินมาบอกมาเดี๋ยวนี้
น้อยกว่าด้วย เอาครับ
โอนมาค่าอะไร
ใครวะน่ะ
ทางฝั่ง
น้องเมดีปะวะ
นครราชสีมาก็จะเปลี่ยนอีกคนครับ
โอนค่าอะไรมา
เมดีด่าเลยสิ
เป็นทางด้านของอมรสมกรครับ
สารภาพมา ใคร
ไม่เรียกไปเรียน
เอาทางด้านของ เดชาสร้างดีออกครับอมรสมกรเป็น
ไม่เหลือเงินมันเข้าแล้ว
พันห้าร้อยสิบเอ็ด
ดิว จากสโมสรเลสเตอร์
พันห้าร้อย
ค่าขนมพี่
ซิตี้
ผมเดียวห้าร้อยเปลี่ยน
ขนมอะไร
เอาห้าร้อย
อยู่นครราชสีมา
ค่าอะไร บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ก็คือสองพัน
เน้นเกม
หมูทอดที่สั่งได้ยัง
ตอนนี้นี่
<laughs> หมูทอดอะไรอ่ะ
เดนิสลีแบ็คขวาครับแล้วบอลเริ่มกระชาก
ว่านจะเอาเท่าไหร่
ขนมอร่อยค่ะ
ใส่ก้อยมา
โอ้
ไม่มีใครครับ
ขนมอร่อย
ตามมาเล่นต่อได้ครับบอลอยู่ที่แบนตี้
สิบคนเยี่ยมวันเก้าด้วย
แล้วแบบว่า
เลี้ยวหนีครับ
พี่ผู้หญิงอะเขามาส่งขนมใช่ไหม แล้ว มาส่งที่ตึกวิศวะ
ง่ายเยอะ
หนุ่มวิศวะก็ชะเง้ออยู่บนตึก
ขยับแล้ว
บอกว่า เอฟ ซี มาหาใช่ไหม ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ ทำไมไม่ให้เขาขึ้นมาส่งบนตึกวะจ๊ะ
อย่าบาปเด้อ
ยังเก็บจังหวะสองไม่ได้เลยครับ
เขาดูบอลทีมอะไร
ข้าวเลยดูบอลผมเลย
แบร์ตี้เฟอร์นันเดส
ทีมโคราชกับทีม ทีมอย่างนั้น
เลี้ยงสั้นๆมา
แบงคอก แบงคอกกับนครราชสีมา
แอนโทนี
แบงคอกกับโคราช
โรดี้พีรพัฒน์
เอาใครส่งตังมายังไม่บอกเลยเนี่ย
ย้อนหลังกลับมาใหม่ครับ ก็น่าสนใจนะครับเพราะถ้าจะเปลี่ยนเอาตัวรับลงมาเนี่ยตอนนี้ผู้เล่นในเกมรุก สองคนที่ลงมาใหม่ครับชนานันท์แล้วก็อานนท์
เดี๋ยวอมข้าว ไม่ใช่ข้าว
ในขณะที่อีกสองคนคือผู้เล่นต่างชาติที่เป็นแกนหลักของทีมนะครับเป็นแบลลี่แล้วก็บันเดอร์ลุยส์โค้ชแบนและทีมงานเลยต้อง
โอ้โหแม่งเกมลุก
ยังใช้เวลาอยู่ช่วงนะครับที่จะเปลี่ยน
ดีขึ้นแล้วค่ะ
เอาครับซัดได้มาลูกนี้บอลแรงเกินไปครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่เป็นห่วง
แบงคอกมัน
ของธนชัย
ชนะนัน
วางบอลเต็มเลยครับธนชัย
แมนซิตี้วันเดอร์หลุย
แล้วมีโปรเจกต์ลงมาโอ้
ขนมหมดหรือยังเหลือสองอัน
ย ยิ่งหนักไปกว่าเดิมเลยครับตรงกลางแต่ทีมยังเปลี่ยนนะครับ
โอ้คุยกันสบายใจเลยเนาะ
ไม่อยากจะมา
จะ เปลี่ยนเลยไหม
คุยกันสบายใจเลย
ใกล้หมดหรือยัง ใกล้หมดหรือยัง เดี๋ยววันนี้สามทุ่มคนเดียวอะเราอะ
ครับของ
เอาคนเดียวเลยมาเดินเล่น
นี่ครับที่ ร่วงครับแล้วก็เอา
อย่างนั้นแหละ
สรุปลงมาแล้วครับ สรุปอิมรานะครับจะลง
เราเดินเล่นไง
โอ้มอไซค์
อืมเมื่อกี้เห็นใครแบบๆน้องเตยหรือเปล่า
ก็เลือกที่จะ
ออกไปอย่าหลงเข้ามา
กางรับออก
หลงเข้ามาหน่อยเถอะนานๆพี่จะมา
ทีมที่เคยเล่นเกมรับ
โอ้ยเราเขียวสั้นหมดแล้ว
ได้ดีคนหนึ่งอย่างวิศรุต
สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ครับ
ก็ยังเป็น ระบบเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเอาตัวรุกออกแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับสายฝน
โอ้ยพี่เบลมันอร่อยมากๆเลยอ่ะ
แอลเขียวสั้นนะขาด
ที่ ทูสเตเดียม ราช
อันนี้อะไรคะ
แอลเขียวสั้นไม่มี
ไม่มี
แอลเขียวสั้นอยู่ที่ห้องกวางเอง เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่
จะเข้า
คิดถึงน้องเตยค่ะ น้องเตยไม่มาช่วยพี่แพ็คของ พี่จะได้ไล่พี่เบลออก
ผู้เล่นเกมรุกยังอยู่กันครบนะครับทั้ง
เค้กอร่อยไหมคือกวางอ่ะวันนั้นอ่ะกวางอ่ะไม่ได้กินเค้กทุเรียนเลย เพราะว่ากวางอ่ะไม่สบาย ได้แต่ดมกลิ่น
ทั้งที่ตอนนี้เนี่ยเหลือสิบคนครับเดี๋ยวต้องดูว่า
กวางอ่ะไม่สบายแต่ว่ากวางกินอีกอันหนึ่ง
เอาแล้วไปไหนไม่ได้
แล้วกวางก็ฝากให้พี่ดากิน ว่าพี่ดารสชาติเป็นยังไง
หมอมึงทิ้งพี่เหรอ
พี่ดาบอกว่า
เออ
มันดีมากน้องกวางคือแบบ
ตอบง่ายนะมึง
รสสัมผัสมันดีมาก เนื้อมูสคือดี คืออร่อยคือฟินมาก
ไปไหนอีก
กวางนั่งกลืนน้ำลายจ้ะ
ถ้ายืนกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
กวางไม่สบายจ้ะ
อานนท์ก็ต้องลงมาช่วยก่อน
เขียวสั้นผมก็สั่ง
ลงกลางกันก่อน
<laughs> ขาดหรือเปล่า ขาดแขนข้างนึงแหละ
เชฟการยืน
พี่มิ้นอาบน้ำครับ
ตัวชัดเลยนะครับทางด้านของทางเล่
เสียดาย โอ้ยกวางอ่ะนั่ง พี่มิ้นก็บอกว่าเธอพลาดมากที่เธอไม่กินเธอพลาด กวางบอกถ้ากวางกินอ่ะ กวางต้องช็อกกระเดวกระเดวอ่ะ
บอลของนครราชสีมามาสด้าเอฟซี
พอพี่ดากลืนลงไปแบบ อืม คือมันแบบ มันแบบ
ชูช่องมาเอาละครับ
ละลายน้องกวางมันละลายลงคอคือมันดีว่ะ
ตัวตอร่าอับดุลกาจะไหลเปิดเข้ากลางอู้หูยังดักไม่ได้ก่อนยังได้ครับโดยฮีโร่หมุนกลับมาอีกทีนึง
เฟิร์สถอดหน้ากาก
อดกิน พี่มิ้นมาทุกคน
อับดุลตอร่า
พี่มิ้นเข้าไลฟ์กับน้องกวางหน่อยสิคะ น้องหมีภู
ว่าอย่างไรครับ
หมีภูเข้าไลฟ์กับน้องกวางหน่อยคะ
โน เป็นโอกาสที่
เสมอ
ติด
ยู
ได้
แขว
นี่ บุกแรงเลยครับ
พี่มิ้น
ครับอามาดูอตาร่าอามาดู
มัวแต่จกน้ำผึ้งอยู่นั่นแหละมาเข้าไลฟ์หน่อยเร็ว เดี๋ยวส่งไปให้กินใหม่ขอบพระคุณครับผม
เปิดเกมรุกเร็วครับ
เขาพี่ติดดาวไว้หน่อย
ฝั่ง
ยังไม่อาบน้ำ
ในโทรศัพท์ติดดาวไว้
ไปทำอะไรมาเมื่อกี้บอกว่าจะอาบน้ำ
มีจิกแค่โทรศัพท์เคย
ไปคุยกับใคร เมื่อกี้บอกจะอาบน้ำอยู่เลยแล้วตอนนี้มาบอกยังไม่อาบน้ำคือ คือ
ต้องคุยกันสบายใจนะ
เดี๋ยวไม่คุยแล้ว
เธอโกหกเหรอ
โอ้โหว่ะ
เป็นคนเปิดขึ้นมาเองเลยครับ
เดี๋ยวง่วงคนคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน
หรือว่าช้าได้ก็ช้าหน่อยนะครับ บาเทียสกาเปิดโด่งมาชนะนั้นเล่นไม่ได้ครับ
ไม่ต้องไปเซฟพ่อบงพ่อบ้านจะ
ฮะ
ตัดนิ้วให้หมดนะ
ยังไม่ได้กดก็ยังอยู่ห้าร้อยเหมือนเดิม
เสียบอลตรงนั้นนะเกือบไปครับอานนท์
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยดีนะแม่งสุพรรณบุรีตีเสมอเขาแม่งดึงดี
ดีกลับมา
เป็นมีดวง
แต่คู่สองแม่งไม่ได้สักทีเลยนะพอได้คู่แรกพอคู่ไทยสองที่ไรแม่งโดนตลอด
กลับมาที่เฉลิมพงศ์ครับ เปิดยาวครับเฉลิมพงศ์ให้มาสวยมากครับจังหวะของอดิศักดิ์อดิศักดิ์มองข้างในแล้วจ่ายยังได้อยู่ครับจีดี้คันยุ
ไปไหนละไปไหนละ ไม่อาบน้ำแล้วยังไม่โผล่มาอีกในไลฟ์ก็ไม่เข้า
จีดี้คันยุ จะเล่นเองครับจีดี้คันยุขยับอยู่ยังไม่เปิดครับ
น้ำก็ไม่อาบ เดี๋ยวรู้เรื่อง
ให้โรตาร่าชิ่งสองมาสวยมากจีดี้คันยุหลุดเข้ามาแล้วหักตรงกลางแล้วยิงแล้วโอ้โห
โอ้ ยสั่นแล้ว โอ้ยมาแล้ว
สองสอง
จังหวะนี้นี่ทำได้เยี่ยมจริงๆครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับจากชิดชนกครับ
มาจ้า
โอ้โหสวยตั้งแต่อามาดูชิ่งกับจีดี้ครับจีดี้เปิดให้กับชิชนกครับชาร์จเข้าไปครับ
บอลก็จะดู
สองเท่าแล้วครับโอ้โหทำได้ครับนครราชสีมาครับอาศัย
พุธหน้านะ นั่งเตะ
ความ
เซฟนิ้วตัวเองก่อน
จะไปนั่งดูพุธหน้า
โหดมากนะ
โคราช
ชิชนกนี่สะใจมากวิ่งมานี่ก็ขออุ้มโค้ชโจเลยนะครับ
แต่พี่มิ้นไม่กลัวหรอก
เอามาแค่สี่สองก็มึง
ดูมาเป็นเจ้าถ้วยจริง
พี่มิ้นหน้ามึน
โอ้อยู่ช่วยเพื่อนพูดดิ
แล้วก็เป็น สำคัญนะครับทำได้สำเร็จครับดูภาพช้าครับ จีดี้เล่นกับอามาดูครับ
โอ้ชิ่งสวยว่ะ
เล็งแล้วก็เปิดครับ
โอ้โห
เซฟอยู่ตรงนั้นครับ
เปิดยัดมาเลยอ่ะ
เล่นแบบ
พี่ทำอะไรเหรอพี่แกะสละอยู่
ไอ้ฝรั่งเบอร์เจ็ด
จังหวะเปิดของ
ทันอยู่
จีดี้เนี่ยค่อนข้างจับแล้วก็
นี่ร้านกาแฟจริงเลยนะ
ครบ
น้องเตยน้องเตยลูกพี่น้องเตยอ่ะ
บุรีรัมย์เสียดายแล้ว
ดื้อเด้อ
ต้องชมคนที่พาก่อนเนี่ย
เจ็บอ่ะ
ด้วยนะครับ โดนของหัวตาม
ผมเรียนต้องชี้เลยเจอสุดแบ็คบอยอยู่
ตาร่า
เอ้ยเนี่ย วี อาร์ เปล่าวะดึงกลับเปล่าวะ
ใจจริงๆนะ
แอบคุยกับกิ๊กหรือเปล่าใช่ไหมมันน่าคิดนะ
ไอ้ ลิเบโร่ไอ้ พิชนกเนี่ย
เสมอสองสองแบบลงได้มากกว่าครับไม่รู้จะมองตรงไหนแล้วครับ
มันน่าคิดนะ หายไปตั้งนานบอกจะไปอาบน้ำก่อนวะ
จะเดินหน้าเพื่อดู
กลับมาบอกยังไม่อาบ
ตั้งเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
เพราะ
สละเปรี้ยวอะไร
ก่อนหน้านี้นะพออยู่นคร
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนพวกเขาก็มีโอกาสกดดันเขาใส่ได้ตลอดเลยนะครับ
มอสมอสเช็คราคาหน่อยตอนเนี้ย
เพราะ
จังหวะเปิดข้ามมาตัดได้ครับ เล่นกับโดการตี้
รู้ได้ไงว่าเพิ่งทำงานเสร็จ
โดการตี้จ่ายต่อมาอีกทีหนึ่ง ชนานันโด่งเข้ามาลูก
น้องลินหลีน้องลินหลีเชื่อพี่ป้าพี่บอกให้พี่มิ้นเข้าอะไรอ่ะให้พี่มิ้นถ่ายทอดสดตั้งนานแล้วพี่มิ้นไม่ยอมถ่ายทอดสดให้น้องลินหลีเลย
อานนท์
น้องลินหลีไม่ได้เห็นพี่มิ้นแล้ว
เดนิส คืนกลับไป ไล่กันที่เดนิสอีกครั้งหนึ่ง
คู่ไหนพี่โจ
เฉลิมพงศ์ครับ
ฮะคู่ไหน
พาบอลครับ
แม่เขาจะที่จะดูราคา
หยอกโด่งมาลูกนี้อัมโรตาร่าเก็บบอลลงได้ครับ ให้จังหวะชิชนกยังได้อยู่ชิชนกไหลต่อมาอัมโรตาร่าอามาโดตาร่าขวาลองยิงยังบล็อกไว้ได้ครับโอ้โห
โอ้ย
บอล ออกหลังอีกครับเป็นลูกเตะมุมครับ โอ้โหกลายเป็นทีมเยือนที่เดินหน้าเข้าใส่แล้วครับ หวังจะเอาประตูที่สามขึ้นนำครับ
น้องลินหลีท็อปเมน
ทั้งเกมครับตอนนี้
น้องเตยจับหักคอเด้อ
ได้โอกาสดีเลยครับผู้เล่นมากกว่าแล้วก็จังหวะ
จะจับหัก
คิกของ
หักคอน้องเตย
โคลอมเบียครับได้เตะมุม
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเนี่ย เนี่ย แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่อาบ
พยายามจะขยับมาที่เสาแรกนะครับเฉลิมพงศ์
ถามแค่นี้ ไปเตรียมคำแก้ตัวมาเลย
เช็คข้างในกันอยู่แล้วครับเอาละครับได้โยนโด่งมาลูกนี้แล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับพยายามจะสอดมาครับสุดท้ายณัฐพงษ์แปลออกไปเองครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
เดินหยิบขาด
อะ
ได้กันนะครับ
กูเลย
อืมอืม
โค้ชผู้สิน
อะ
จะให้เตะมุมต่อครับดูครับลูกเปิด
มอส
บอล
อะไรอ่ะ
ใช่
แก้อ้วก
สกัดไปได้ครับบอล
ฮะ
มะยมไม่ใช่
นี่อะไรนะ
เตะมุมอีกครั้งของทีมเยือนครับ
<laughs> พูดผิด อะไรวะ
สละ
เออสละ
กดดันน่ากลัวจริงๆครับช่วงนี้
แก้อ้วก อมไว้
มันเกี้ยได้เหรอวะ
อะไรครับทีนี้คันยุอีกทีเปิดโค้งมาแต่ว่า
มันแก้ได้มันเปรี้ยว มันจะได้ไม่อ้วก
ได้อยู่โอ้โหไม่กล้ารับแล้วครับจังหวะของมาเทียสการ เดนิสมูริโล
เอาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
บอลไว้ครับพลิกหนีเดนิสมูริโล
พี่เบิร์ดกินสละ
ก็จะเจ้าให้มันดีๆเอาอันตกแล้วให้มันกิน
ไม่เอาชนะได้ครับ
<laughs> ไม่ได้ตกไม่ได้ตก
แก้อ้วกเนาะ
กันใหม่ ทัชนนท์
ครับครับ
ให้มาที่อามาดูอัตตาราจะหนึ่งสองอีกไหมหนึ่งสองมาคราวนี้โดนสไลด์
ยัง
เปรี้ยวไหม
ออกก่อนครับโดยทิสตองโด
อืม
อะไรวะ
เพื่อได้ไงมันตกเมื่อกี้นี่
ตั้งเลยนะ
มึงท้องแทนเมียปะเนี่ย
ไม่แน่แล้ว
เออมันตกเมื่อกี้ผม
ไม่ตก
เอา เอ็กซ์ แอล
พูดผิดอือหือ
อดิศักดิ์ครับ
หมดแล้ว
ศรีตะเมือง
ไม่ใช่มะยม
อานนท์สมิกรครับกลับมาที่อดิศักดิ์หาเทศ ย้อนหลังกลับไปเซตกันใหม่ ฝั่งของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบ้างนะครับที่สถานการณ์ตัวไร้กว่าครับพวก
อะไรอะ
ขาด
เขาต้องลงมาแพ็กเกมรับไว้ก่อนเลยครับ
นี่ป่ะ
ขาดอะไรอะ
ทัชนนท์
เขียวอ่ะ
ให้ธิติคันยุ พยายามจะเล่นเองแล้วครับธิติคันยุโอ้ ตั้งใจหรือเปล่าครับจังหวะนี้นี่ให้ต่อมาแล้ว
เอ็กซ์แอลเขียวสั้น
บังไว้แล้ว
ไม่มี
หมดแล้วเหรอ
เอาบอลไม่ออกซะด้วย
อืม
นะได้ครับจังหวะสอง
เอ็กซ์ แอล เขียวสั้น
อานนท์เปิดยาวขึ้นมา
เอ็มเราขาวยาว
ของน้องโสภานะคะ น้องโสภาอยู่ไหมคะ
แล้วกลับมาเป็นของ
เอ็กซ์ แอล เขียวสั้นยังไม่ได้หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวให้ที่ร้านส่งให้นะคะ
โอ้แม่งคนละแม่งบุ๊กหนากลัวเถอะวะ
อันนี้ของน้องสุ
ลากของข้างในครับ
คุณสุนิสา
แล้วยกมาให้เอเดน
อันนี้ขาดอะ
เฮ้ยสวย
เลยครับทีนี้
อุ้ย
บอลแรกไม่ได้เปรียบแต่ว่า
อ๋อ อันนี้เขียวมะนาวอยู่ที่ห้องพี่กวางนะคะ
โอ้โห
อันนี้มี อันนี้มี
หน้าเลย
ดูบอล สองของก็ได้สอง
มีหลังคา
หลายจังหวะครับจังหวะนี้
ใช่
เกือบ
แนวหลังไอ้แนวหน้า
พี่อะบอกให้พี่มิ้นไปอาบน้ำร้อยเก้าสิบเก้ารอบแล้ว
บอลจากเดนิสแล้วก็
บุกได้
ล้ำว่านิดเดียว
เออทำไมเป็นคนแบบนี้วะ เดี๋ยววาง เดี๋ยวจะโทรไปด่าละ
ตัว ส่วนบอลแม่น
ถือว่าโดดเด่นมากครับโดยเฉพาะ
นะแล้วจะให้เราเชื่ออะไรได้วะ โอ้ ขนาดบอกเองยังลืม ไม่ได้ลืมหรอกจงใจใช่ไหม ไอหมีภู
นี่ดันขึ้นไปเลยครับ
ห้าร้อย
เอส
เจ็ดสิบห้า
ขอเป็น เอฟ ซี ด้วยคนยินดีค่ะ ยินดีมาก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 เลยค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ามีไปเบอร์
สองมาตรฐานวะ
ได้
โทรเลยอยากฟังวะ ไม่มีนาฬิกาวันนี้ไม่ได้ใส่มาเพราะว่าชาร์จแบตอยู่
อ่ะถ้าจบทั้งสองก็ โอเคทั้งคู่เนาะ
โอเคเราก็โอเคเหมือนกันครับ
เออ
ไม่คนอย่างพี่มิ้นใจเย็นไม่ได้
โอเคฝั่งไปอ่ะ
พี่กวางจำน้องได้ไหม จำได้ค่ะ ใครอ่ะ
เห็นได้หวัดทั้งคู่เนาะ เนี่ย ก็หลัง ผมว่าพี่ ตอนนี้ผมได้อยู่
สั่งเพิ่มได้ไหมพี่กวาง กัญญากร โอ้ ไปถึงไหนแล้วนอกัญญากรเนี่ย
นี่มันราคาเสมอนี่หว่าของผม
ฟรีคิก
น่าจะ
เข้า
น่าจะแพ็คไปแล้วนะ
ก็โดนก็ไม่เป็นไร
ตั้งแต่
อย่างน้อยก็ยังเสมอไง
ไปใส่แล้วก็ไม่รู้
เร็วอ่ะโดนแล้วเป็น
น้องที่วาดรูปพี่ไงครับ
คือเท้าซ้ายของแบร์ตี้ถามว่าตรงนี้ยิงได้ไหมเนี่ยก็พอได้
จริงเหรอ ใช่ไหม
ดูสีหน้าแววตา
จริงๆเหรอ
ขอให้ไม่เข้าหรอก
วาดสวยหรือเปล่า
ถ้ามองประตูนี่มีสิทธิ์
สวยกว่าพี่อีกสวยกว่าตัวจริงเนี่ย
นะครับต้อง และอาจจะไกลครับแต่ว่าซ้ายของแบร์ตี้นี่
กำแพงกูดีเว้ย
หูดับหูฉีก
ยิงได้แน่นอนครับถึงนะครับ
น่ารักขอบคุณพี่นกนะคะ
มีเสียงคนพากย์แม่งอยู่บางแบงคอกชัวร์
ย้ายไปเป็น เอฟ ซี แม่ส้มแล้วอ้าว
ยิงได้แน่นอนครับ
โดมาลูกนี้ตก
เสื้อได้ครบแล้วจ้าพอ
อืม
พอ พอ เอาไปไหนละ
รู้แล้ว
ไปเรา
บาง
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพิ่งเห็นขอบคุณนะคะ
โหดจาน
สั่งเสื้อได้ทางไหนครับ
อานนท์จะหนีอานนท์จะคลองอยู่จะไปที่สามสุดท้ายโอ้ยังสกัดไม่
เออ
นิ้วไหนก่อน
ได้ ครับ
มีทั้งอานนท์ด้วยเหรอ
อานนท์เลี้ยงครับแล้วอานนท์เนี่ยเป็นคนสกัดที่ออกไปได้
จิ้ม
จังหวะลุยกันแปด สาม สี่คนครับ
อานนท์ของโคราชนะไม่ไม่ไม่
แต่ว่าสุดท้ายติด
ของแบงคอกก็กองหน้า
เราก็ยัง
ไม่ได้นะใจเย็นครับ
อานนท์อมรเลิศ เป็นความว่า
เป็นชื่อภาษาอังกฤษนี่สะกดถูกไว้เลยนะครับ
โอ๊ย
อานนท์
อยากกินแหละ แต่มันแกะไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวให้พี่น้อยแกะให้พรุ่งนี้
มาครับแต่มุมแล้วโยนมาแล้วโอ้โหโดนโขกไว้ได้ก่อนบอลจังหวะสอง ดีแล้วครับ
โหดจัง
โรแบร์ตี้
ไม่ได้โหด
ย้อนกลับไปใหม่ มากันที่มาเกสกัน เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ ก็ลึกเกินไปนะครับเข้าไปถึงจังหวะ
ของพี่เอ็ม โทษโทษคนแพ็คนะคะ กวางไม่ได้แตะเลยโทษโทษคุณหมอด
เลสีครับดู
คุณหมอดกับคุณเบลล่า
ก็ถือว่าสามคะแนนเหมือนกันนะครับก็พยายามเล่นเกมครับ
เบลล่า เบลล่ากับคุณหมอด
เดนิส กลับมาที่ณัฐพงศ์
พี่ดาวิไม่โน
จีดีคัน
พี่ชื่อดาก ดากวิกา
ดูอัตราแล้วโยนตลอดสวยครับแล้ว
สวัสดีค่ะ เป็น เอฟ ซี ด้วยคนนะคะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กวางขายอะไรคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุยส์
เฮีย
พี่กวางไม่ได้ขายอะไรเลย
เฮ้ยผมเอาผมคืนว่ะ
เสมอ
ดีดีดี
พี่กวางขายเสื้อไง
ส่งคืนโกไป
แต่ว่าหมดเขตแล้ว
เล่นถ่วงเวลาไว้
ก็ต่อไปก็จะเป็นเสื้อพี่มิ้นนะคะเอ้ย อย่าพูดถึงชื่อพี่มิ้น หงุดหงิด หงุดหงิด
ถามบอกเขาด้วยแพ็คเสื้อรอบหน้าก็เป็นทีมเดิม
<laughs> ต้องถามเจ้าของเสื้อนะว่าเขายังจะรับทีมเดิมอยู่หรือเปล่า
ถ้าไม่รับทีมเดิมเนี่ยไม่มีกินแล้วนะ
โอ้
เอา
สรุปห้าร้อยเมื่อกี้ของใคร โอนมาให้ใครก่อน
เอาเรื่องแล้ว
โอนมาให้พี่สามคนใช่ไหม พี่เบิร์ด พี่เบล พี่มอสใช่ไหม
ที่ชิ้นๆแบบนี้แหละครับแล้วให้ต่อมาอนุตาร่าโอ้โหแรงเกินไปครับ
ค่าค่าแพ็คเสื้อเหรอ
ไป
เมื่อไหร่มีเสื้อแม่ส้มโอย
เอาเอ็มยาวหมดเหรอ
ถ้าเสื้อแม่พี่นี่ขายดีแบบ
เฮ้ยเอ็มยาวอยู่นี่มอส
ทาง
เอ็มยาวอยู่นี่ก็มี
พ่อบ้านไปไหน
เดี๋ยวเรียกตัวสำรอง
พ่อบ้านก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ ไม่ยอมไปอาบน้ำสักเถื่อ
ต้องดูว่าจังหวะกลางมาทีนี้คันยุกกระดกแล้ว
จัก บ่นจนแบตหมดเลย
ไม่มีว่ะ
ไม่ว่าอะไรครับลิซองโดยอมโดน
ทำไมขาด
ขาดอะไรอีก
ชนานัน
เอ็ม
เสียแฮนด์บอลอีกครับ
เอ็มดำยาว
เอาอันนี้ขีดให้หน่อยว่าไหนขาด กากบาทไว้ข้างหลังอะ
บอลไปโดน แขนนิดหนึ่งครับ
ขาดเยอะจังวะ
เฉลิมพงษ์เองครับ
ผู้ที่โชคดีที่เสื้อขาด อุ้ยอุ้ยแหกตกใจ
เปิดมาลูกนี้โบกมาได้ก่อนครับเอเวอร์ตันเคลียร์มายังเก็บได้ครับอลูตาร่า ลงมาเป็นสำรองนี่ก็ร่างกายถือว่ายังสดอยู่เลยนะครับ
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ทัชนนท์โยนกลับมาใหม่โค้งจังหวะ
เลิกงานแล้วค่ะ พี่มิ้น
ไม่ตรงครับชิดชนกอีกแล้วครับ
พี่มิ้นใช่ไหมเมื่อกี้
ลงมาดูลูกว่าดีแท้
เธออาบน้ำหรือยัง
ชิดชนกครับจังหวะนี้ได้
เธอทำให้เราศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แล้วดิ
บอลมันโดนไม่เต็มศีรษะดีครับ
ไม่อ่านเม้นน้องเลย ขอโทษครับ ขอโทษครับ
มาเป็นชาวลัง
<laughs> เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนคำอุทานใหม่ก็ได้
เปิดยาวเลยครับ คอยเกสกา
ถ้าเสื้อผิดไปโคราชมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
โด่งขึ้นมา โดนลงมาได้ก่อนเลยณัฐพงศ์ครับ เอเวอร์ตั มงกลับมาใหม่ ได้ทุ่มครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
หูชาแน่แบตหมดเนี่ย หาที่ชาร์จก่อน
ดูครับเอาทางด้านของ พุทธินันท์วงศรี
ไม่มีที่ชาร์จแบตด้วยอ่ะ
ลงมาเล่นแทนคริสตอนโดนะครับ
เอาอุ่นแล้ว
อีกคนหนึ่งเป็น
โอ้อุ่นบ้าเลยแม่งเอาแบบตัวลุกมาเนี่ย
พิชนานันท์คนตัวสำรองครับทางบน
โหดแต่ว่า
มึงไม่ดูว่าทีมเหลือสิบคน
โอ้ยแหก
ก็ต้องเอาผู้เล่นที่มาตรงกลางครับแต่ว่านี่เป็นกลางธรรมชาติ
เป็นแท็กติก เลยแหละครับกับสถานการณ์ของทีมตอนนี้นะครับ โอ้โห
คุณ
แบงจำเป็นที่ต้อง
วัชิราพร
เปลี่ยนครับ กิตตินันนี่ก็จะเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าคริสตอนโดนะครับ ที่ตรงกลางสรวัตรก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ
อุ้ยขอโทษนะ ขอโทษคนที่มาดูครั้งแรกแล้วเจอคำอุทานแปลกๆ
เลือกที่จะเก็บสองผู้เล่นต่างชาตินะครับที่มีความเร็วในเกมรุกกันไว้ครับ ก็หวังที่จะมีหมัดล็อกเหมือนกันนะครับขณะที่โคราชจะลุยต่อครับ
พี่ทานพี่กวางหนูจะได้เห็นหน้าพี่มิ้นแล้ว
เอาละครับเปลี่ยนมาดูข้างในบ้างหลุย
ไม่ได้เห็นเพราะพี่กวางแบตหมด
ขวาเติมมาด้วย
โอ้
ใส่ก้อยออกมาครับ
ให้พี่มิ้นไลฟ์เดี๋ยวพี่กวางเข้าไปบ่นในนั้นก็ได้
เอลิส เอลิสยังไม่เปิดครับอานนท์
ไม่นะ
อานนท์มาที่ทัชนนท์
แล้วเมื่อกี้กล่องสละมันจะหล่น
ซ้ายขวาอยู่นะครับ อดิศักดิ์ อดิศักดิ์เล่นกับอัมโรตาร่า
ก็ถ้ามันตกมันก็จะแตกแล้วมันก็จะแหกแล้วก็จะหัก
กลางกับอตาร่าย้อนกลับมาใหม่ ทัชนนท์
อืม
เดี๋ยวไปขึ้นหลังขึ้นตัวกัน
อานนท์ครับกลับมาที่เฉลิมพงศ์ เฉลิมพงศ์ กลับมาที่ทัชนนท์ใหม่
ไม่เอาจะดู
อดิศักดิ์ยังไม่โยนครับ
จะดูพี่กวางพี่กวางแบตหมดอ่ะ
อดิศักดิ์คืนหลังกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีที่ชาร์จอ่ะ
ทัชนนท์ อานนท์ เบิ้ลเร็วมาลูกนี้ชิชนกทะลุมาแล้วครับชิชนกหักเข้ากลางมาแล้วจังหวะยิงโอ้โหติดเซฟตัวซัดไม่มีครับโอ้โหชิชนันเคลียร์มา
เลย
มันมีเหตุผล
ได้ สรวัตรเก็บได้ครับแต่โต้ขึ้นมา
ไม่อ่านน้องเลยอ่านอยู่ครับ
บอลยาวครับสรวัตรข้างหน้าวิ่งแล้วครับหนึ่งต่อสองสรวัตรให้ต่อมาครับแล้ววานเดอร์ วิแบตี้
แน่ดีนะเราทำไม่ทัน
แล้ววานเดอร์สลับขึ้นไปแล้วเปิดให้ติดอีกครับโอ้โหแบบนี้ โอ้โหแต่โอกาสของ
มันมันแบตจะหมดแล้ว
ทีมเยือนเมื่อสักครู่เกือบไปครับลุยต่อทันทีนะครับ
ร้องไห้ ไม่ได้เล่น
ทีนี้ทันครับข้างหน้า
ตกไปว่า
ไม่สบายกินสลัดไม่ได้
ฉีกลงแล้วครับยกมาชิดชนกสปีดมาลูกนี้แล้วก็
จริงเหรอ
ยังบังได้ดีครับเอเวอร์ตัน
โอ้โหคึกคักดีแท้ครับชิชนกครับสักครู่นี้ครับเปิดให้เพื่อนได้ยิง
จริงเหรอ
เกือบได้ประตูชัยอยู่นะครับนครราชสีมาครับสักครู่นี้ครับ
พูดไปเรื่อยคนภาค
เล่นเสียเร็วมากครับได้ยิงแต่ว่าติดเซฟของปองเกสกาครับดูครับชิชนกปาดก่อนมาก็ได้ชาร์จติดเสาเต็มๆครับและยังดีที่ไม่โดนของคริสมูริโลซ้ำอีกทีครับ ดูครับ หักมาสวยมากครับแล้วก็
จริงเหรอกินไปแล้วอ่ะ
เวลา ทีครับติดเซฟของปองเกสกา
เฉียดอยู่เฉียดไปนะครับแบงคอกยูไนเต็ด
ไม่ทันแล้ว
วีรพัฒน์ครับ
ไม่ทันแล้ว กินไปหลายเม็ดแล้วอ่ะ
วานเดอร์ลุยส์แต่ก็ต้องระวังนะครับข้างหน้าอันตรายครับวานเดอร์กระชากแล้ว
กิน ไม่สบายกินมายงชิดได้ไหม
โดนตัดเกมไปทันทีครับ
เมื่อวานก็กินอ่ะ
ณัฐพงศ์ครับเสียฟาวล์
มีแถบนะครับแล้วก็โดนใบเหลืองไปด้วยครับ
อ๋อ
ณรงค์สายริยานะครับ
ไม่รู้อ่ะแต่กินไปแล้ว
แกทักเขาว่าจะโชคดีเว้ย
เอามันเกาะเกาะหลังไปด้วยเลย
ฝั่งโคราชริวอน
เปิดมาปั้งลูกนี่เอาจบเลย
แต่โชค แค่สามคนทางฝั่งทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ
กินได้ ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้กินไปแล้ว ชาร์จแบตเหรอไหนดูแบตก่อนนี่ขอบคุณสร้อยคอทองคำหนักยี่สิบบาทคอคอแบบคอหนักเลยเมื่อกี้
เอาละครับยังยังจะมีโอกาสนะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ฟรีคิกครับ จะเปิดเข้าไปโดย
พอแล้วโอเคพอแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็ไข้ขึ้นอีกนะ
เอเวอร์ตันพวกบราซิเลียนี่น่าจะขึ้นไปรอกันอยู่แล้วนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ
แบตเหลือสิบแปดเปอร์
เปิดโด่งมาลูกนี้แล้วก็ได้โขกไหม้
โอ สบายตัว
ชาร์จแบตขอร้องคือหาที่ชาร์จไม่ได้แต่ว่ามีสายชาร์จแต่ว่าชาร์จไม่ได้
เอาได้
สกัดทิ้งออกไปก่อนนี่แหละครับไม่ทุ่มอยู่นะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ด
โอ้ย หมูกระทะ ขอบคุณหมูกระทะนะคะ
อืม
หิวเลย
พยายามฟ้องนะครับว่าโดน
ไม่ได้กินหมูกระทะหลายวันแล้วเนี่ย
โคราชแต่ว่าไม่ได้นะครับ
กินยาเลยกินสลัดแล้วกินยาได้เหรอ
มาทุ่มครับของสุทธินันท์
ขอบคุณครับ คุณครูนกกระจอก
สุทธินันท์จะเปิด
อ่ามุมธงเลยมุมธง
นะครับคอนตาร่าแย่งไปได้ครับ
มุมธงเลย โอ้
ไอหมีภู
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยหน้าเปียกอยู่เนี่ย
ไม่ต้อง
อะไร
เรา
บอกอ่านไหมเคยอ่านเม้นต์ไหมบอกว่าไปเช็ดรถฝนสาดใส่รถเคยอ่านเม้นต์ไหม
เรา
ข้าเม้นต์ตลอดข้าเม้นต์ตลอดเห็นแต่เม้นต์คนจีบกันเห็นแต่เม้นต์ว่าโอ้น่ารักครับน่ารักครับมีแฟนหรือยังครับอืม
อ้าว นั่นนั่น
ทำไมไม่บอกเขาไปว่ามีแฟนแล้ว อ่ะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ใคร จะจะให้บอกว่ามีแฟนเป็นหมีภูเหรอ
คนอะไรน่ารักจังเลยนะ ทำไมไม่บอกไปว่ามีแฟนแล้ว พี่กวางน่ารักมากๆเลยอ่ะพี่กวางอ่ะพี่กวางน่ารักมากเลย
พอ พอพอหยุด stop stop
ไม่ ต้อง ไม่ต้อง ทำอะไรยังไงพี่กวางน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้
มาบ่นมาเป็นชุดคืออะไรเธออย่ามากบเกลื่อนเธอไปทำอะไรมาก่อน
เงี้ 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 ไปทำอะไรบอกว่าฝนตกไปเช็ดรถไปเช็ดรถ
อันนี้ก็ขัด
พี่กวางน่ารักจังเลยทำไมไม่บอกว่าโอ๊ยพี่น่ารักแต่พี่ก็มีแฟนแล้วเนี่ยทำไมไม่บอกไม่ไม่บอก ฮะ ฮะ
เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามว่ามีแฟนหรือยัง
เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามก็บอกเขาไปดีถึงพี่จะน่ารักแต่พี่ก็มีแฟนแล้วนะครับน้องเนี่ย
ไม่เขาก็บอกว่าเขาแค่บอกว่าน่ารักเขาไม่ได้ถามว่ามีแฟนยังเราจะไปถามตอบไม่ตรงคำถาม
เออ น่ารักน่ารักจังเลยพี่กวางพี่กวางกินข้าวหรือยังพี่กวางทำ